เปรียบมวย 5 ยก ร้าน100เยนญี่ปุ่น กับร้านทเวนตี้ ชอปทุกอย่าง 20 บาทไทยแลนด์ สวัสดีครับ พบกับผมเถ้าแก่หน่อง ร้านที่จำหน่ายสินค้าราคาเดียวปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมมากเลย คือทั่วโลกเนี่ยจะมีร้านจำหน่ายสินค้าราคาเดียว ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา หรือสหรัฐเองก็มีอย่างแคนาดาก็จะมีร้าน $1 ก็เป็นช็อปใหญ่ ขายสินค้าเบ็ดเตล็ดมากมายหลากหลาย หรือจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาเองก็จะมีร้าน Dollar Tree เขาทำเป็นเหมือน superstore เลย ใหญ่ ก็จะมีทั้งของใช้เบ็ดเตล็ดมากมาย ที่สำคัญเนี่ยเขามีของกินเยอะอาหารแช่เย็น แช่ freeze แช่แข็งเนี่ยเขาจะมีหมดเลย เช่นนมเนยทั้งหลายเนี่ยแช่ freeze เนี่ยเขาก็จะมีขายโยเกิร์ตทั้งหลายเนี่ยก็ขาย1ดอลลาร์หมดเลยเขาทำเป็น superstore ใหญ่ ซึ่งก็ได้รับความนิยมมากคนอเมริกันก็ชื่นชอบ Dollar Tree หรือจะเป็นประเทศต้นตำรับของการผลิต แล้วก็ส่งสินค้าให้ร้านสินค้าราคาเดียวทั่วโลกเนี่ยอย่างประเทศจีน เขาก็มีร้าน 5 หยวน แล้วก็ร้าน 10 หยวน ร้านเขาก็ตกแต่งสวยงามทันสมัยเลยทำร้านดูดี แต่ที่น่าแปลกคืออะไรรู้ไหมครับ ร้านเนี่ยจำหน่ายในประเทศจีน สินค้าเนี่ย ผลิตในประเทศจีน เจ้าของเป็นคนจีน แต่เขาโปรโมทร้านแล้วเขาเป็นร้านสไตล์เกาหลี แพคเกจจิ้งสินค้าทั้งหลายก็จะเป็นภาษาเกาหลีเลย แล้วก็ขายดีได้รับความนิยม ก็แสดงว่าคนจีนเองก็ชื่นชอบสินค้าเกาหลี ไม่งั้นก็คงไม่กล้าโปรโมทร้านว่าเป็นสไตล์เกาหลี ซึ่งก็ไม่แปลกคนในประเทศนั้นๆจะนิยมชมชอบสินค้าของประเทศอื่นๆ ก็เป็นเรื่องปกติ อย่างร้านมินิโซที่มาในเมืองไทยเห็นไหมครับมินิโซ ที่มีหลายๆสาขาอยู่ในเมืองไทยขยายตามห้าง เขาก็เป็นโปรโมทร้านสไตล์แบบญี่ปุ่น packaging เขาก็จะมีภาษาญี่ปุ่นกำกับ ร้านก็จะออกเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ชื่อร้านก็มินิโซ แต่เจ้าของก็คือคนจีน ก็มีสาขาทั่วโลกเลย ก็ขายดี ก็ขายไม่แพงเขาก็ราคาไม่ถึง100ก็มีแล้วก็100กว่าบาท ล่าสุดก็ร้าน Mr. DIY ก็ขยายมาที่เมืองไทยแล้ว ก็มีแล้วหลายร้อยสาขาเหมือนกัน แต่เขาเป็นเจ้าใหญ่อยู่ที่ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียเขามีประมาณ 600-700 สาขาแล้วเยอะมาก ตอนนี้กำลังเร่งขยายสาขาในเมืองไทยทำตลาดเยอะ สินค้าเขาก็หลากหลาย พื้นที่ก็เปิดใหญ่ๆ ลงสินค้าครบ เจ้าของก็เป็นคนจีน เห็นไหมฮะ แต่จริงๆแล้วร้านสินค้าราคาเดียวที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกและก็มากที่สุดเลย คนชื่นชอบก็คือร้าน100เยนของญี่ปุ่น คือประเทศญี่ปุ่นนะร้านที่ขายราคา100เยน มีเยอะมีหลายแบรนด์ แต่แบรนด์ที่เป็นผู้นำเลยอ่ะก็คือร้านไดโซ หรือที่บ้านเราเรียกว่าร้านไดโซ ก็คือมีขยายสาขามาบ้านเราด้วย ก็เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลย ก็มีประมาณเกือบ 3,000 สาขาแล้ว ถ้ารวมทั่วโลกก็มีประมาณ 4,000 กว่าสาขา นั่นคือร้านไดโซเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นเลย ลำดับ2ก็จะเป็นร้านซีเลีย อันดับ3ก็จะเป็นร้านแคนดู ซึ่งสินค้าก็ใกล้เคียง แต่เดี๋ยวนี้ก็เขาก็มี 200 เยน 300 เยนเข้ามาขายในร้านด้วย ซึ่ง 100 เยนเนี่ยถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 30 บาท ส่วนประเทศไทยเราก็มีร้านสินค้าราคาเดียวเช่นกัน ก็คือร้านทเวนตี้ช็อปทุกอย่าง 20 บาท หรือว่าร้านที่ขายสินค้าราคา 20 บาททั่วไป แต่ปัจจุบันแล้วร้านที่ขายสินค้าราคา 20 บาทล้วนๆเลยเนี่ยก็จะมีน้อยมาก เพราะว่าด้วยต้นทุนของสินค้าที่ขึ้นราคามาเยอะ ราคาขายที่ 20 บาทเนี่ยกำไรมันจะน้อย แต่ก่อนที่เราจะไปเปรียบมวยระหว่างร้าน100เยนญี่ปุ่น กับร้านทเวนตี้ช็อปไทยแลนด์ เรามาดูที่ว่า 5 ยกเนี่ยใครแพ้ใครชนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เถ้าแก่หน่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันต่อไปเลย เปรียบมวยยกที่ 1 ราคาขาย ถ้าเราเปรียบเทียบราคาขาย อันนี้ชัดเจนเลยว่าร้านทเวนตี้ช็อปทุกอย่าง 20 บาท ต้องชนะแน่ๆ เพราะอะไร เพราะราคาขายถูกกว่าร้าน100เยนญี่ปุ่น ถ้า100เยนเท่ากับ 30 บาทที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ร้าน100เยนที่มาขายในเมืองไทย ขายในราคา 60 บาท ยกนี้ร้านทเวนตี้ช็อปชนะขาด ซื้อร้านทเวนตี้ช็อป1ชิ้น 20 บาท ซื้อร้าน100เยน 1 ชิ้น 60 บาท 60 บาทเนี่ยมาซื้อทเวนตี้ ชอปได้ 3 ชิ้นเลย อย่างนี้ต้องบอกว่าร้านทเวนตี้ ชอปเนี่ยเป็นร้านที่ช่วยประหยัดค่าครองชีพ ในครัวเรือนของคนไทยก็ว่าได้ อันนี้คือยกที่ 1 เปรียบมวยยกที่2 แพคเกจจิ้งหรือ หีบห่อที่บรรจุสินค้าไม่ว่าจะเป็นถุงหรือเป็นกระดาษอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ต้องยอมรับว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งแพคเกจจิ้งเลยเขาออกแบบได้น่ารักออกแบบได้สวย ประกอบกับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะดูแล้วน่ารัก คิคุอาโนเนะพอมาใส่ใน พิมพ์ใส่ถุงเป็นฉลากแพคเกจจิ้งเนี่ยมันก็ดูน่ารักน่าสนใจน่าซื้อ แล้วส่วนใหญ่แพคเกจจิ้งของร้าน100เยน เขาจะติดแบรนด์ที่ สินค้าทุกๆชิ้นเลย เป็นแบรนด์ชื่อร้านของเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านของเขาเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์สินค้ามันจะชัดเจนแล้วก็ไม่เกิดการเปรียบเทียบ ทั้งๆที่สินค้าบางตัวเนี่ยตอนที่ผมไปเมืองจีนเนี่ยสั่งซื้อสินค้าเนี่ย คุยกับโรงงานเขาก็เอาตัวอย่างมาให้ดู ผมสั่งซื้อตัวเนี้ยปรากฏว่าเป็นสินค้าตัวเดียวกันกับที่เขาผลิตส่งร้าน100เยน สินค้าตัวเดียวกัน ผลิตในเมืองจีนเหมือนกัน โรงงานเหมือนเดียวโรงงานเดียวกัน สินค้าตัวเดียวกัน แต่เราเอามาขาย 20 บาท เขาไปขาย 60 บาท ต่างกันที่อะไรรู้ไหมครับ แพคเกจจิ้ง คือสินค้า พอเปลี่ยนแพคเกจจิ้งติดแบรนด์เข้าไปมันก็ไม่เกิดการเปรียบเทียบแล้ว มันสามารถสร้างมูลค่าให้สินค้าได้ ทำไมบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมเราไม่ทำล่ะ การจะทำอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีสาขาถึง 4,000 กว่าสาขา สินค้าอย่างเนี่ยเขาสั่งมา10 ตู้เลย สินค้าตัวนั้นน่ะเวลาผมซื้อเนี่ยผมซื้อได้ในราคาสมมุติว่า2หยวน ผมสั่งซื้อ20ลัง เขาสั่งซื้อที10ตู้ คนลองคิดดูซิว่าผมซื้อ2หยวน20ลังแล้วเขาสั่งซื้อ10ตู้ เขาจะได้ราคาถูกเท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกว่า อำนาจของสาขา คือยิ่งมีเยอะคุณยิ่งซื้อเยอะคุณก็จะต่อรองสินค้าได้ในราคาที่ถูกลง แล้วก็สามารถให้โรงงานผลิต แพคเกจจิ้งตามแบบที่เราต้องการได้เลย แต่ถ้าเราสั่งน้อยๆแล้วให้โรงงานทำ แพคเกจจิ้งตามที่เราต้องการถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ มันจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นซึ่งเราก็ขายถูกอยู่แล้ว20 บาทถ้าต้องมาเสียค่าออกแบบเสียค่าพิมพ์ อันเนี้ย ก็จะขาย20 บาทไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเรื่อง แพคเกจจิ้ง ร้าน100เยนชนะแน่นอน สินค้าของร้าน100เยนญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยเขาจะบ่งบอกคู่มือการใช้งานอย่างชัดเจนเลย มีทั้งรูปภาพประกอบ มีทั้ง วิธีการใช้งานประกอบหมดเลย ซึ่ง อันเนี้ยถ้าคนเราอ่านภาษาญี่ปุ่น ไม่เข้าใจแต่ดูรูปบางครั้งเราก็เข้าใจ เปรียบมวยยกที่ 3 ความหลากหลายของสินค้า ถ้าพูดถึงความหลากหลายของสินค้าเนี่ย ทั้งร้าน100เยนและร้านทเวนตี้ ชอปทุกอย่าง 20 บาทเนี่ย ความหลากหลายเนี่ย มีทั้งสองแบรนด์เลยเหมือนกัน หลากหลายเหมือนกัน เรียกว่าครบทั้งแผนกเครื่องเขียน เครื่องครัว เครื่องมือช่างของเด็กเล่นของใช้ภายในบ้าน อุปกรณ์สำนักงานจัดสวนเบ็ดเตล็ดตกแต่ง อันเนี้ยครบ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครบทุกแผนก แต่ข้อได้เปรียบของร้าน100เยนก็คือเขาขาย 60 บาท เขาสามารถซื้อสินค้าราคาต้นทุนที่สูงกว่ามาจำหน่ายได้ แต่ว่าถ้าทุกอย่าง 20 บาทเนี่ยด้วยราคาขาย ที่มันกำหนดว่า 20 บาท เพราะฉะนั้นต้นทุนเนี่ย มันบีบอยู่ไม่สามารถซื้อสินค้าต้นทุนที่สูงมาขายได้ อันนี้ก็คือจะเสียเปรียบในเรื่องของ สินค้าที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วไม่สามารถนำเข้ามาขายได้ เช่นอาจจะมีล่ม รองเท้าใส่ในบ้านหนาๆ เสื้อยืดอย่างเงี้ย พวกเนี้ย เราจะไม่สามารถมาจำหน่ายได้ แต่ร้านทเวนตี้ ชอปทุกอย่าง 20 บาทของเรา ก็มีข้อทดแทนที่ดีก็คือสินค้าที่เป็น พลาสติกสวยๆ ใหญ่ๆ ของเราจะมี แต่ของร้าน100เยนเนี่ยจะไม่มี เพราะว่าการที่เขาจะต้องนำเข้าจากประเทศจีน มันก็จะมีค่าขนส่ง สินค้าที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ เขาจะไม่ค่อยนำเข้า เพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่ แล้วก็จะค่าขนส่งเขาจะแพง ต้นทุนเขาก็จะสูง เขาก็จะซื้อแต่พลาสติกสินค้าชิ้นที่มันเล็กๆ แล้วก็สามารถซ้อนกันได้เยอะๆ อย่างนั้น แต่ของเรานี่มีสินค้าเป็นโหลใหญ่ๆ พองๆ ลังหนึ่งใส่ได้แค่ 24 ใบอย่างเงี้ย ใหญ่ๆ ถ้าขนส่งต่างประเทศเป็นลมเลย ค่าขนส่งบาน อันเนี้ยก็ชดเชยกันว่าสินค้าของร้าน 20 บาท ก็มีความหลากหลายในเรื่องของพลาสติกที่สวยงาม แล้วก็สินค้าเบ็ดเตล็ดที่ใช้ภายในบ้าน ที่ไม่ต้องนำเข้า จากประเทศจีน เช่น ปืนจุดแก๊สมีสั้น มียาว ปลอกแขน ถุงมือที่ผลิตในประเทศไทย อันเนี้ยก็โอเค gift shop น่ารักน่ารัก สินค้า handmade นี่ เพราะฉะนั้นยกนี้ถือว่า เสมอกัน เปรียบมวย ยกที่ 4 สินค้า ที่ตรงการใช้งานของผู้บริโภค สังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ร้าน100 เยนเข้ามาตลาดในเมืองไทยเนี่ย เขาจะมีเปิด stand alone คือเปิดนอกห้างไม่ได้เปิดในห้างเยอะ ในห้างก็เปิดขยายสาขาไปต่างจังหวัดก็มีโดยที่ไม่ได้อยู่ในห้าง แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือเลิกไปหมดแล้วไม่มีแล้วจะเหลือแต่สาขาที่อยู่ในห้าง นั่นเพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ย ไม่ค่อยตรงกับการใช้งานของคนต่างจังหวัดคนในพื้นที่นั้นๆคือสินค้าของเขาเนี่ยถ้าเป็นคนเมืองก็ อาจจะตรงกันใช้งาน อย่างเช่นสมมติ ถ้าผมอยู่ต่างจังหวัดจะซื้อกรรไกรตัดเล็บก็ซื้อร้านทเวนตี้ช็อปแหละ20 บาทใช้ได้แล้ว แต่ถ้าคนเมืองซื้อกรรไกรตัดเล็บสักอันเดี๋ยวดูอันที่มันน่ารักนักหน่อยโอ้อันนี้มันมีลายการ์ตูนสวยๆ อันนี้มีลายน่ารักน่ารัก60 บาทเขาก็พร้อมจ่ายเขาก็ยินดีซื้อแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดบางทีก็ไม่ได้เน้นเรื่องการใช้งานใช้ได้ก็เหมือนกันแหละ อันนี้ก็จะเป็นความต่างอยู่ที่ความชื่นชอบของลูกค้า ร้านทเวนตี้ช็อปเราเนี่ย สินค้าจะตรงกับการใช้งานคนไทยมากกว่า เขาไม่มีครก เขาไม่มีสากของเรามีครกมีสากเห็นไหม เนี่ยอันนี้ความต่างเลยชัดเจนแบบไทยๆหรือจะเป็นพรมถัก พรมถักแบบไทยๆพรมทอ อันนี้ส่วนใหญ่ผลิตในเมืองไทยพรมฟูเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันสินค้าการใช้งานเนี่ยอย่างเครื่องครัวเราก็จะมีชิ้นเล็กๆที่มันตรงกับการใช้งาน เราก็จะไม่ซื้อหรอกที่ ปอกเปลือกผลไม้ใช้ขูดไม่ต้องเรามีดเล่มเดียวทำได้ทุกอย่างคนไทยเก่งอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องการ สินค้าที่ตรงกับการใช้งานของผู้บริโภคเนี่ย ร้านทเวนตี้ช็อปไทยแลนด์อันนี้ชนะแน่นอน ยกที่ 4 เปรียบมวยยกที่ 5 รูปลักษณ์และการตกแต่งร้าน ด้วยความที่ร้าน100 เยนเป็นแบรนด์แล้วก็มีสาขาไปทั่วโลก ร้านของเขาเนี่ยก็จะเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่อยู่ในห้างสรรพสินค้า การจัดร้านก็ทำให้ร้านเนี่ยน่าเข้าสินค้าแน่น แต่รูปลักษณ์ร้านของเขาในปัจจุบันก็ไม่ได้ปรับมากก็ยังคือออกสไตล์เดิมๆที่ไม่ถึงกับทันสมัยมาก แต่ ยกตัวอย่างว่าร้าน โคโมโนยะ แรกๆมาก็ร้านก็เหมือนไดโซ เหมือนกันเหมือนร้าน100 เยน แต่ตอนหลังเขาปรับใหม่ เปลี่ยนเป็นร้านวัด รูปลักษณ์ทันสมัยสีขาว ดูสะอาดสะอ้านร้านดูโปร่งน่าเข้าต่างจากโคโมโนยะเดิมพอเป็นร้านวัดก็ดูทันสมัยขึ้นขายดีขึ้น พอเขาปรับมาก็ขายดี ร้านก็ทันสมัยขึ้น หรือจะเป็นร้านมินิโซ เมื่อก่อนนี้ก็ถือว่า ขายดีร้านดูทันสมัย แต่ปัจจุบันถ้ามีร้านโมชิโมชิมาเปิดอยู่ใกล้ๆกัน เราก็จะเห็นความต่างได้เลยระหว่าง2ร้านนี้ ตัวสินค้าเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ สินค้าไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าสินค้าเหมือนกัน ไม่ทั้งหมดครับ เพราะแต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์สินค้าแตกต่างกันออกไป ร้านนี้จะเน้นแบบนี้ ร้านนี้จะเน้นแบบนี้มากกว่า สินค้ามันจะไม่ชนกันสักทีเดียว แต่รูปลักษณ์ที่เราเห็นเราก็จะเห็นความต่าง ส่วนร้านที่เป็น ทเวนตี้ ชอป ยกที่ 5 เดี๋ยวจะให้ ทุกท่านที่เป็นคนดูเนี่ยเป็นคนตัดสิน เพราะตอนนี้กำลัง renovate ทำร้านใหม่ ปรับแบรนด์ใหม่ ให้ดูทันสมัย ซึ่งน่าจะเปิดประมาณต้นเดือนพฤษภานี้แหละ จะเป็น ทเวนตี้ ชอป พลัส เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ชั้นวางสินค้าก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด รูปลักษณ์ร้านเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด สีสันโทนเปลี่ยนทั้งหมด ทเวนตี้ ชอป เร็วๆนี้และยกนี้ต้องรอให้ทุกท่านเป็นผู้ตัดสินในคลิปต่อๆไปถ้าผมเปิดร้านแล้วเนี่ย ผมจะมานำเสนอให้ดู ความต่าง ทเวนตี้ ชอป เดิม กับรูปลักษณ์ใหม่ ที่จะเปิดตัว อีกไม่นาน เร็วๆนี้ น่าจะประมาณต้นเดือนพฤษภา ตอนนี้กำลังทำร้าน ก็ประมาณสัก 60-70% ละ ใกล้เคียง ทีนี้พอฟังมาครบ 5 ยกแล้ว ค้างยกที่ 5 ไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจ เดี๋ยวรอร้าน ทเวนตี้ ชอป รูปลักษณ์ใหม่เสร็จ แล้วหวังว่า ทุกท่านจะเข้ามาชม มาติดตาม มาติชม มีอะไรก็แนะนำผมได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝาก กด ไลค์ กด Subscribe และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเถ้าแก่หน่อง เพื่อจะสร้างคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ